สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำการขึ้นเขาไผ่กันแต่ว่าไม่รู้จะขึ้นได้หรือเปล่า คุณเห็นตรงนู้นมานู่นไกลๆมันจะมีถนนอยู่ โน่นครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวแรงผมขึ้นไป ตัวแรงของผมก็จะเป็นนี่ครับ vespa <laughs> ตอนนี้ก็เตรียมอุปกรณ์มานิดหน่อยครับ เตรียมน้ำแข็งมาครับไม่รู้จะมาทำอะไรหรือเปล่าก็เดี๋ยวว่าจะเอา vespa ขึ้นดู ไม่รู้จะขึ้นได้หรือเปล่า ก่อนนี้นี่เอา CRF ขึ้นมาขึ้นได้อยู่นะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะขึ้นได้หรือเปล่านู่นตอนนี้ผมจอดอยู่ก่อน ดูสถานการณ์ก่อนนู่นตรงนู้นอ่ะมันจะเป็นทางขึ้นไป บนยอดแต่คงไปถึงยอดนะครับไปแค่เนินเขาเรียกเนินเกือกม้าจะไปแค่นั้นพอ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะไปได้หรือเปล่ากับไอ้จิ๋วนี่ นี่ครับยางเดิมๆไม่ใช่ยางเดิมๆหรอกยางอะไรก็ไม่รู้ดอกอย่างเงี้ยไม่รู้จะขึ้นได้ไหมเดี๋ยวไปดูกัน ไปแล้วครับ เนี่ยครับโดยถนนมันจะเป็นประมาณนี้ครับพอดีผมไม่มีอะไรจับกล้องก็เลยต้องจอดแล้วก็ค่อยๆขับไป นี่ครับถนนมันจะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวไงเดี๋ยวค่อยไล่ไปเรื่อยๆครับลืมเอากล้อง GoPro มาอีก นี่ครับไปเลยเดี๋ยวรอขึ้นเนินเดี๋ยวค่อยหยุดคลิปแล้วกัน นี่ครับมือเดียวถ่ายไปด้วยครับเดี๋ยวจะล้มเอา เดี๋ยวถึงเนินสูงๆจะค่อยลองหยุด เปลี่ยนโอ้โหแต่ว่าอันตรายครับหยุด ดีกว่าเพราะว่าเป็นทรายดินมันเป็นทรายอย่างเงี้ย เดี๋ยวหยุดก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวอัดขึ้นเนินกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวมาดูกัน ก็ตอนนี้ก็มาถึงได้อยู่นะครับเนินเกือกม้า พอขึ้นมาได้ครับแต่ว่าผมไม่ได้มาทางนี้นะมาอีกทางหนึ่ง ดูเนินดีจะให้มาไงเรา <laughs> พอดีไม่ได้ถ่ายตอนที่ขึ้นมาครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวครั้งหน้าแล้วกันค่อยเอา GoPro ติดมาด้วยแล้วกัน จะได้ถ่ายได้ครับ ตอนนี้ไม่มีคนนะครับเพราะว่ามันบ่าย 3อยู่ มันร้อนครับคนก็เลยยังไม่ค่อยมี คนเขาจะมากันตอนเย็นๆผมมาก่อนเลย นี่ครับตรงที่จริงมันจะมีวิวข้างบนอีกสูงๆ แต่ว่าผมไม่ได้ไปครับมัน ไปยาก รถผมคันนี้มันขึ้นไม่ได้ นั่นนะคันมันแค่นั้นจะเอาขึ้นยังไงหรอ มันเตี้ยครับเมื่อกี้ก็มีติดเกือบล้มเหมือนกัน แต่เดี๋ยวตอนลงไม่รู้จะลงยังไงดีค่อยๆลงแล้วกัน นี่ครับตรงนี้มันจะเป็นวิวที่ เป็นวิวพัทยาครับ นู่นอยู่ทางนู้นไกลๆ นู่นครับ นี่ครับถนนมันจะเป็นประมาณนี้ตลอดทางเลย ก็พอขึ้นมาได้ครับวันหยุดเสาร์อาทิตย์บางทีก็มีคนมากางเต็นท์ มันมีห้องน้ำอยู่นะ อยู่ไกลๆตรงไหนก็ไม่รู้ อยู่ข้างในมุมนู่นห้องน้ำ นี่ครับที่จริงมันจะมีไก่แต่ว่าไม่เจอไก่เลยตรงนี้ ก็จะมีคนเขามาตัดหญ้าอะไรกันอยู่แถวๆนี้ นี่ครับ มีคนมาตัดหญ้าเดี๋ยวเย็นๆคนน่าจะเยอะครับแต่ตอนนี้ยังไม่มี มีผมมาคันเดียวเนี่ยแหละ แว้นมาก่อน โอเคครับ ไปดูทางตรงนี้ก่อน เนี่ยครับพวกออฟโรดพวกโฟร์วิวมันชอบมาเล่นเนินตรงนี้กัน ดูถนนดิ แต่รถผมไม่ไหวหรอกล้มตายห่า นี่ครับเนินมันจะเป็นประมาณเนี้ย นู่นเนินไกลๆนู่นครับเขาก็ค่อยๆขึ้นมากันตรงเนี้ยเขาเรียกเนินเกือกม้ากัน นี่ครับแล้วก็ตรงนี้ก็คนมันมาเที่ยวกันเยอะครับเพราะว่ามันอยู่ใกล้พัทยาไง วิวก็ใช้ได้อากาศดีครับ โอเคครับจะมีประมาณนี้แหละ สวัสดีครับ